เขาบอกให้อยู่อวยพรวันเกิดก็ได้ถึงแม้วันเกิดก็จะผ่านไปแล้วแต่ว่าพี่ฤทธิ์ให้พี่ฤทธิ์อวยพร
<laughs> ขอให้ พี่ก๊อต มีความสุขสุขภาพแข็งแรง
แล้วยังไม่ได้พูดอย่างนี้
พูดว่าอะไร
พี่แค่บอก Happy Birthday นะคะยังไม่อวยพรเลย
Happy Happy Birthday นะเขาบอกว่าเขาอวยพรไม่ได้เพราะเขาเป็นเป็นคนธรรมดาเขาต้องขอให้พระเจ้าอวยพรเบบีขอให้เบบีรักเขามากๆแล้วก็อยู่กับเขานานๆเป็นคนที่ซื่อสัตย์ไม่นอกใจแล้วก็อ่า อ่าเรียนพระคัมภีร์เยอะๆแล้วก็จะได้รู้จักความรักที่ดีแล้วก็เป็นคนที่ดีแล้วก็มีสุขภาพที่ดีแล้วก็อยู่ด้วยกันไปนานๆนานแบบนานนานตลอดไปพอเราตายไปแล้วก็จะได้ขึ้นไปอยู่บนสวรรค์อยู่ด้วยกันอีกตลอดไป
สา
เฮ้ย
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ อ่าแล้วพูดอะไรนะ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ต้องพูดอะไรนะ ต้องทำอย่างนี้
ทำไมอ่ะ ไม่ใช
คำสมิ่ดา
ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น
หืม
ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น
จำได้ไหมครับจำได้ครับจำได้ จำได้
<laughs> หนูพูดไปเรื่อยนะคะทุกคน
พี่พูดบ่อยครับพี่พูดบ่อย
<laughs> เขาบอกอันนี้อวยพรให้พี่เขาใช่ไหม
เหมือนมีความอวยพรผสมแบบว่า
<laughs> อ้อนวอน
ไม่ใช่ ได้อวยพรนะครับ แล้วก็ นั่นแหละครับทุกคนเนี่ยเมื่อกี้มี